สาวแรงเป็นหยังบ่มาคนหลอกคนลวง
94
สั่ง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 
9 อะไรครับ 949 เอาชัดๆเลยเด้อแม่เด้อ
สั่งแน่ผู้ชาย
เลขสามตัว
มาขอแล้ว
เอาละครับ
คือเป็นแนว
อีหยังมานี่ครับ ยึกยึกยักยักครับ
มาขอแล้ว คือเป็นแนว
ตัวไหนเนาะแม่ ขอชัดๆหน่อยแม่ ขอชัดๆหน่อย
อยากสับใจโลดอาย คันบ่สงสารต้มให้มันพอ
เป็นเลข 2 ครับ เป็นเลข 2 ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มื้อนี้เนาะ โค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายจากศาลเจ้าแม่ฮันนี่ครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ครับท่านผู้ชมครับ โปรดอย่ากระพริบตาครับเนาะ ซึ่งมื้อนี้ครับ ยายปากแดงเพิ่นว่าเพิ่นมีที่เด็ดครับ มีไม้ตาย สิขอโชคขอลาภเป็นเลขสามตัวและก็สองตัว เพื่อที่จะนำเอาไปให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปหายายปากแดงครับ ผมก็สิขออนุญาตบอกกล่าวนะครับเนาะ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และก็วิญญาณแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ ถ้าหากว่าสิงสถิตอยู่ ณ ที่นี้ครับ ยังบ่ไปไส มื้อนี้ผู้ข้าเข้ามาหาแม่ เพื่อที่จะมาหายายปากแดงขอโชคขอลาภกับแม่ ผู้ข้าไม่มีเจตนาที่จะมาลบหลู่แต่อย่างใด ก็ขอให้แม่จงเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลาน ให้ชาวบ้านชาวซองที่มีความศรัทธาต่อแม่ ให้เพิ่นมีโชคมีลาภเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ นี่นะครับเนาะ เป็นแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับท่านผู้ชมครับ เป็นราชินีลูกทุ่งหมอลำชื่อเสียงดังกระฉ่อนไปทั่วฟ้า ช่วงเวลาผ่านมาประมาณหลายปีนะครับเนาะ ถ้าหากว่าแม่อยู่ตอนนี้ก็อายุจะได้ประมาณ 54 ปีครับท่านผู้ชมครับ เกิดวันที่ 22 ครับเนาะ ปีพุทธศักราช 2514 ครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับเนาะ ช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆครับ ก็ได้มี ชาวบ้านที่มีความเชื่อเรื่องโชคเรื่องลาภครับกับเขามากราบแม่ฮันนี่ศรีอีสานแบบไม่ขาดสายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับได้เวลาอันสมควรนะครับ ผมกสิได้พาท่านผู้ชมครับเนาะ ไปหายายปากแดงครับ ว่าเพิ่นสิมีที่เด็ดอะไรยังไง นำ ตัวเลขแนวทางงวดนี้เอาไปฝากท่านผู้ชมครับ ครับ ตอนนี้ก็เจอกับ คุณแม่ประนอมหรือว่ายายปากแดงครับท่านผู้ชมครับ ครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับเนาะ
ค่ะ
ซึ่ง มื้อนี้ครับเป็นโค้งสุดท้ายครับ FC ต่างๆกะ อยากให้คุณแม่ประนอมครับเนาะหรือว่ายายปากแดงครับฉายา ขอโค้งสุดท้ายกับแม่นี่ คุณแม่มื้อนี้เป็นจังไดครับฝันดีบ่
ค่ะก็ฝันดีอยู่ นี่ก็มาเอาเลยเนี่ย
โอ้
ตรงๆเลย
อันนี้คือเป็นเลขธูป
กำไว้ตั้งแต่รถเห็นรถโค้งมาเลย รถที่ชินบาร์เบอร์ค่ะกำไว้ในมือเลย
กำไว้เลย โอ้ครับ
เห็นรถเพิ่นแล้วก็เลี้ยวมานี่แล้วก็กำไว้เลย
ดอกนี่แหละ
โชคลาภใช่ดอกนี้แหละ
ที่จะขอ จากแม่นี่เอาไปฝาก
ใช่
FC
จ้ะ
ขอ3ตัวตรง
จ้ะสามตัวตรงๆ
ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ปิงปอง
เอาละครับ ปิงปองด้วย
จ้ะ
เอาละครับ วันนี้นะครับเนาะ
จ้ะโค้งสุดท้ายเด้
โค้งสุดท้ายดี
แต่เพื่อนก็ดีใจเราไปซื้อส้มตำมากินแล้ว ตอนบ่ายโมงแดดๆร้อนๆน่ะล่ะ
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อ
โอ
ข้าวแล้วก็มีข้าวเหนียวส้มตำแล้วก็มี
้
ขนมจีนด้วย ไปตอนบ่ายโมงตอนแดดๆน่ะ
ครับ
วิ่งไปเลย ไปซื้อมาเพื่อแล้ว
วิ่งไปซื้อให้แม่
ใช่
ซื้อให้เรียบร้อยแล้ว
จ้ะนู่นบ้านน้องบ้านน้องเข็ง้เนาะ
โอ ครับเหลือแค่ขอโชคขอลาภกับแม่
ไกลไกล ใช่ขอโชคขอลาภ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคุณแม่ประนอมก็จะได้นำเครื่องเซ่นไหว้นะครับเนาะ
ทำมาแล้ว
เอาไป ถวายให้แม่เนาะ
ให้แม่ นี่สีสาร
แล้วก็จะได้ขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายครับ
นี่เขาไว้ในถุงเสื้อเด้อเดี๋ยวเราไปจุดไว้ตรงนี้จะใช่ไว้
เอาไว้ในถุงเสื้อเลยใช่ไหมครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ
ใช่
ดอกมาลัยเอาละครับ โอเคครับเดี๋ยว ตามคุณแม่ประนอมไปเนาะนำเครื่องไหว้ไปไหว้กับให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับท่านผู้ชมครับ
ยายพ่อเติมน้ำมันได้นะคะ ได้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเนาะยายปากแดงก็จะ ทำ พิธี ขอโชคขอลาภจุดธูป เพื่อที่จะบอกกล่าวแม่นี่ โค้งสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายจริงๆ
โค้งสุดท้ายนะครับวันนี้
ครับ
เมื่อนี้ก็มาขอโชคลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะแม่เพิ่นก็บอกว่าเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วเนาะ
ครับ
กินเสร็จสับเรียบร้อยก็คือว่าเพิ่นสิ จุดธูปขอธูปขอโชคขอลาภขอกับเพิ่นเข้าขอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเพิ่นก็จะอยู่เพราะว่าเป็นช่วงเข้าพรรษาเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เรื่องหัวอากาศเพิ่นก็บ่ไปไสดอกเพิ่นก็อยู่แถวนี้แหละอยู่กับเรานี่แหละ
ครับ
มาขอโชคขอลาภทุกคนก็มาขอได้นะคะ มาขอตรงนี้ได้ ตรงหน้ารูปปั้นแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่ค่ะ
ครับ
หยิบปิงปองก็หยิบได้ทุกองค์ หยิบฟรีทุกองค์นะคะ น้ำมันก็เติมตะเกียงได้
ครับ
เราระลึกถึงแม่ฮันนี่กับปู่ดำกับคุณยายปากแดง เราก็มาตรงนี้ บ้านของแม่ฮันนี่หลังนี้ หลังสวยๆ งามๆ นะ ศาลดั้งศาลเดิม ขอได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีศรีสุข วันนี้มาขอโชคขอลาภ ขอให้เปิด บารมีจงเปิด ฟ้าดินจงเปิด ห้าหูสี่ตาจงเปิด 16 แผ่นฟ้า 15 ชั้นดินเด้อ มาขอโค้งสุดท้ายมื้อนี้ นี่แหละธูปตัวนี้หยิบตั้งแต่เพิ่นโค้งรถมานี่แหละ ก็เลยบอกว่า เออ ขอธูปตัวนี้ นี่แหละสิ่งดีๆ อันนี้
ครับ ตอนนี้คุณยายปากแดงก็ได้จุดธูปนะครับเนาะ ขอโชคขอลาภจากแม่นี่โค้งสุดท้ายจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ สาธุ สาธุ เจ้าที่เจ้าทาง องค์พระแม่ธรณี สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ปู่ดำ ยายปากแดง แม่ฮันนี่ศรีอีสาน มื้อนี้ก็มาขอโชคลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะ เราขอเงินขอทอง ขอโชคขอลาภ ขอด้านหน้าที่การงาน ธุรกิจค้าขาย ขอให้ลูกแต่คนละคนมั่งมีศรีสุข ขอเงินให้ได้เงิน ของานให้ได้งาน ให้ประสบความสำเร็จ ความมั่งมีศรีสุข ณ ชาริติ ข้าวของเงินทองไหลมาเทมา ณ ชาริติ ขอได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีศรีสุข ณ ชาริติ ขอเงินหรือข้าวของหลั่งไหลมาเทมา ขอได้แต่สิ่งดี ขอเงินได้เงิน ของานได้งาน ให้ประสบความสำเร็จ มีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวย
เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ
ธูปปักด้านหลังเหมือนเดิม
ตอนนี้ธูปก็ได้จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ มาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าธูปโค้งสุดท้ายของแม่ฮันนี่ครับ จะปรากฏตัวไหน
จ้ะ นี่แหละ ธูปตัวนี้เราก็มาปักที่นี่เหมือนเดิมเนาะ
ครับ
มาขอกับดวงวิญญาณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน พร้อมกับศาลตรงนี้ ขอจงเปิด บารมีจงเปิด ฟ้าดินจงเปิด ขอได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีศรีสุขและร่ำรวย ขอเงินให้ได้เงิน ของานให้ได้งาน ให้ประสบความสำเร็จ มีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวย มื้อนี้มาขอโชคลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน กับปู่ดำ กับคุณยายปากแดง ขอจงเปิดเด้อ โค้งสุดท้ายเด้อแม่เอ้ย มื้อนี้วันพุธเลขก็ออกแล้ว 16 กรกฎาคมใช่ไหมคะ
ครับ
จ้ะ ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีศรีสุข อย่าปิดอย่าบังเด้อ ให้ได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยร่ำรวย ได้เงินได้ทอง ให้ได้เงินได้ทอง ให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆ ทุกมื้อนี้คนเขาก็ลำบากเนาะ มาบริจาคด้วยกัน มาซื้อข้าวให้คนกิน โลละ 20 บาทเองนะคะ ถ้าใครมีจิตเมตตาหรือสงสาร ก็ผ่านกับพี่ชิงบาร์เบอร์ได้นะคะ โอนเข้าบัญชีเพิ่นได้ ซื้อข้าวโลละ 20 บาท ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าโลละ 25 บาทเนาะ ทุกคนขอให้ได้ ตรงนี้แหละเปิด บารมีจงเปิด ฟ้าจงเปิด เดี๋ยวเราก็เดินไปข้างหน้าเหมือนเดิม เพราะเราหยิบลิปสติกมาทาปากแม่ฮันนี่ศรีอีสาน แป๊บนึง
ผู้ชมครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับเนาะ ว่าธูปโค้งสุดท้ายแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเนาะ ใช่ไปเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หน้าที่สำคัญนะครับ แม่ประนอมหรือคุณยายปากแดงครับ ก็ได้ทาลิปสติก ให้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ เพื่อที่จะขอโค้งสุดท้ายจริงๆครับ ป๊าดครับ คุณแม่ตอนนี้ปากแดงนะครับท่านผู้ชมครับ สวยงามตระการตาทีเดียวครับ สมกับเป็นราชินีลูกทุ่ง สาธุ สาธุ งวดโค้งสุดท้ายนี้ขอให้ตรงๆได้แม่เด้อ สาธุ สาธุ ครับ
ปากแดงแก้มแดงแดงในเมืองหลวง มิ่งให้สาวนา ขอเงินให้ได้เงิน ของานให้ได้งาน ให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
มีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวยเนาะ
ผมสังเกตครับ สังเกตครับ แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ แม่ฮันนี่ยิ้มครับ ยิ้มจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ ให้สังเกตดีๆครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ เป็นการทาลิปสติกให้แม่ช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆครับ สาธุเด้อแม่เด้อ จังใดจังได ขอให้แม่จงเสกโชคเสกลาภลงในธูปให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อแม่เด้อ
ถ้าจะให้ตรงที่เลขอยู่ในใจของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน บอกว่าอยู่ในใจเป็นเลขวันเสียชีวิตหรือวันเกิดหรือวันอะไรก็ช่าง ในรูปเลขธูปมันก็ขึ้นมาแล้วตามนั้น ที่บอกว่าในใจ ถ้าตรงใจที่แม่ฮันนี่ศรีอีสานให้ ก็ให้ได้ตรงเลขธูป ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีสีสุข เดี๋ยวเราเดินย้อนไปข้างหน้าเนาะ ไปตรงรูปปั้นแม่ฮันนี่ศรีอีสาน เดี๋ยวเราค่อยมาดูโชคลาภว่าเพื่อนจะให้เราตัวไหน ว่าใจที่เพื่อนนึกไว้ ว่าเพื่อนจะให้เราตัวตรงที่ใจเพื่อนนึกไหม ที่เพื่อนบอกว่าจะให้ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูเลขธูปกันจะเดินมาข้างหน้าได้นะคะ
ครับ
สาธุ สาธุ เจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณี สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ปู่ดำ คุณยายปากแดง แม่ฮันนี่ศรีอีสาน มื้อนี้เพิ่นมาขอโชคลาภ ขอได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีสีสุข ขอเงินให้ได้เงิน ของานให้ได้งาน ให้ประสบความสำเร็จ มีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวย ขอได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีสีสุข แม่ฮันนี่บอกว่า เออ แม่ฮันนี่ก็มองเราเหมือนเดิมเนาะ สายตาแม่ฮันนี่มองเราบอกว่ายิ้มสวย ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีสีสุข เพิ่นบอกว่า สายตาของแม่ก็แบบสงสารคนทุกคน จิตเมตตา จิตใจก็ดี ขอได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีสีสุขและร่ำรวย ร่ำรวยเนาะ ทีนี้แต่งปาก ทาปากให้เพิ่น ชุดมันก็มีแล้วสีแดง ลิปสติกมันมีอยู่ห้าแท่ง เพิ่นเลือกเอาตัวนี้ก็เอามาให้เพิ่นตัวนี้เนาะ
ครับ
แสดงเพิ่นชอบ เพราะว่าเพิ่นก็มีอายุแล้วไง
ครับ
แม่อายุ 54 ปีแล้วนะคะ ปีนี้ เกิด 2514 เนาะ
ที่ 22 ตอนนี้ครบ 54 ปีแล้ว
54 ปี
ครับ ท่านผู้ชมครับ อยากให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณานะครับเนาะ
จ้ะ นั่นแหละ
ครับ ท่านผู้ชมครับ
นี่ไง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวให้แฟนเพจของพี่ชินดูนะ พี่ชินบาร์เบอร์นี่ไง
ครับ โอ้ เป็นชุดไทย
เพชรสวยด้วย ผ้าไหมสีแดงจ้ะ
ชุดไทยไหว้ แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับสวยงามเลยครับวันนี้ก็หวังว่าแม่ฮันนี่คงจะปล่อยโค้งสุดท้ายเป็นโชคลาภทั้ง3ตัวและ2ตัวสาธุเด้อแม่เด้อสาธุสาธุ
ใช่ อะไรก็ใส่ตรงนี้
ครับก่อนจะลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ
สามตัวตรงๆเด้อ
ครับคุณแม่ประนอมครับเนาะ
เจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีอีสานเมื่อนี้กะแบบวันอำลาเนาะเราไม่ได้อำลาแบบจากตรงนี้อำลาคือว่าอำลาขอโชคขอลาภงวดนี้มันก็คือเป็นแบบโค้งสุดท้ายแล้ววันที่14พรุ่งนี้ก็วันที่15 16ก็วันต่อไปวันพุธขอทุกคนได้แต่สิ่งดีบุญบารมีของแม่ฮันนี่ศรีอีสานกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงหรือกับปู่ดำหรือเจ้าที่เจ้าทางหรือองค์พระแม่ธรณีตรงนี้ขอจงเปิดบารมีจงเปิด ละเดือนมีนามาถึงแล้วบ่มีแววอายสิโป หลอกให้นางแต่งสุดสีโก
ผู้ชมครับ
โกไว้ค่อยท่าเท่าแก่มา
เอา แม่ส่งแล้วครับโค้งสุดท้ายครับตัวแรกเป็นเลข2ครับ
แรงสองคำแล้วเนออายไปอยู่ทางใด
เอาละครับ เป็น2อย่างครับ ส่งโค้งสุดท้ายจริงๆครับ
ละสร้างเป็นคนลืมไว้บ่จำซ้ำบ่
สาธุสาธุแม่เอาครับให้สังเกตที่มือแม่ครับ
น้อง ว่าเขาว่าชายไปมั่นสาวพนวลกำขอนแก่น
ยังครับยัง เอาแล้วครับเป็นเลข5ครับ เป็นเลข5ครับเนาะ25นะครับ
สาวชุมแพ้ได้ดังแงนคอยท่าตั้งครึ่งเดือน
ส่งโค้งสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ แต่25อะไรครับ
สาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ไม่ปิดไม่บังขอได้แต่สิ่งดีขอเงินได้เงินของานได้งานให้ประสบความสำเร็จความมั่งมีสีสุขร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปวันนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีใครจะเอาก็เอานะวันนี้แม่ฮันนี่ศรีอีสานเปิดโชคเปิดลาภเปิดทิศเปิดทาง
25 เม็ดเดียว ครับแม่ ครับ
เสียแรงที่น้องให้รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย
สังเกตมือแม่ครับสังเกตมือแม่
หายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบขาเนียงแล้วจึงไม่มา
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ท่าเต้นครับท่าเต้นคล้ายๆกับแม่ฮันนี่นะครับเนาะ
น้องนั่งเอามือค้ำกลางหัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา
หรือว่าแม่ฮันนี่สิงร่างอยู่นะครับ เอาละครับ คุณผู้ชม
ต่ำน้อยวาสนา
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
น้อยวาสนา
ดูนะครับ
มันเจ็บอุรามารักเขาทางเดียว
ส่งนะครับโค้งสุดท้ายครับ เอาละครับเอาละครับอะไรครับเป็น 9ครับเป็น 9เป็น9
เลี้ยวเบิ่งหน้าคนต่อวีแว ว
4 กับ 5
แฟนเจ้าแฟนทำไมไม่มา
อ่ะแม่ยืนยันตัวเดิมครับ
มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง
เป็นอะไรครับเป็น4หรือเปล่าครับ
คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าจึง
94 9 อะไรครับ 949 เอาชัดๆเลยแม่เด้อขอชัดๆหน่อย เลข3ตัว
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่
เอาแล้วครับเมื่อ อีหยังมานี่ครับยึกยึกยักยักครับนี่
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่
ตัวไหนน้องแม่ขอชัดๆหน่อยแม่ขอชัดๆหน่อย
อยากซับใจให้มันเป็นและชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลาย
ยังไงก็โค้งสุดท้ายแล้ว เอาละครับ
ต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอคอจังสิเสียใจเจ้า
เป็นเลข 2 ครับเป็นเลข 2เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ขันบ่เอายามาขอมามัน
ชัดเจนนะครับเนาะชัดเจน เอาขอชัดๆแม่เอ้ย
แรงตั้งค่ามันอายดินและฟ้า
2 อะไรครับ2อะไรครับ
พอแล้วมิเฉย
20หรือเปล่าครับ
ผู้ถูกเจย
20นะครับเนาะ
มันเนยเอาเรือจังแม่นเสียแรงรอ
20 อ่ะ20อะไรครับ
ได้สู้ขอ
205ครับป๊าด
ก็ยัง สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่สีฐานวันนี้มาโปรดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขและร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานให้ประสบความสำเร็จความมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยรวยรวยปังปังเฮงเฮงรวยรวยรวยปังปังปัง
205ครับ ครับ 2 ครับเนาะ 25แล้วเนาะ 250 ครับ 2502 ครับ
เฮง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 รวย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 
5ครับ 0 ครับ 0250ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับชัดเจนดีนะครับเนาะชัดเจน
ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลง ดังสากิเตือนใจ เราไกลแม่มูลจำได้ฝั่งโน้นหน้าหนาว สาวสู้ทน น้องคนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้ว น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปแห่เฮียเทียนเข้าพรรษาที่จังหวัดอุบลเนาะเพิ่นก็บอกว่าสิ่งที่ดีเดี๋ยวจะมอบให้ลูกแต่ละคนแม่ฮันนี่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะหยิบตัวล่างสองตัวล่างให้ก่อนนะ
ครับ
ขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยรวย
เอาครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันครับเนาะเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาเป็น2ตัวก่อนนะแม่เด้อ เอาละแม่หากว่าแม่สิหายตัวใดก็ จงยิบโชคยิบลาภเด้อแม่เด้อเป็นเลข2ตัวกันแม่ขอตัวแรกก่อนนะแม่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายครับ มาลุ้นกันครับว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานจะให้ตัวไหนครับ อ่ะดูกันให้ชัดๆเนาะดูกันให้ชัดๆครับแม่ฮันนี่ครับให้เป็นเลข4ครับจะเป็นสีอะไรครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเนาะเป็นสีอะไรครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายจริงๆนะครับเนาะตัวสุดท้ายจริงๆเอาละมาลุ้นกันครับโค้งสุดท้ายครับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ จะให้ตัวไหนครับ สาธุสาธุตัวสุดท้ายครับสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัว เป็นอย่างแม่คือให้เป็น0 บาทนี่คือผมมีอีกอย่างเลยไหม มีตัวเลขไหม
ไม่มี
แสดงว่าแม่ให้40หรือเปล่า
จ้ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับไม่มีตัวเลขแล้วเนาะไม่มีตัวเลขก็ตามนั้นแหละครับเป็น40นะครับ40นะครับแม่ให้ยังไงก็อย่างนั้นเนาะ
จ้ะ 40 จ้ะ
อ่ะขอเป็นเลข3 ตัว
นี่มาขอ 3ตัวตรงๆขอได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขและร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานให้ประสบความสำเร็จมีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวยวันนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุข
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ แม่เอ้ยแม่โค้งสุดท้ายแล้วแม่ ถ้าหากว่างวดนี้เขาแม่ ลูกสินำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายแม่เอาละครับตัวแรกครับเป็นเลข4ครับเป็นเลข4อ่ะแม่อยากกินส้มตำบีกลางไห้ตรงๆนะแม่เด้อต่อไปเป็นตัวที่2ครับ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอาละครับแม่อย่าให้พิษให้เพี้ยนนะแม่เด้ออย่าให้เคลื่อนแม้แต่แต้มเดียวให้ออกตรงๆอย่าให้แปร1เป็น7 7เป็น1 6เป็น9 9เป็น6แม่สาธุสาธุเอาครับ ผมมีความรู้สึกว่าแม่ให้จริงๆครับเป็น4อะไรครับ เป็นเลข9เอาละครับเป็นเลข9หรือว่าเลข6ก็ได้นะครับเนาะอ่ะ เป็น49ครับคือตัวตรงครับคือ49หรือว่า46ครับเอาละครับตัวสุดท้ายจริงๆครับ ตัวสุดท้ายจริงๆแม่เอ้ย อ่ะ สงสารลูกสงสารหลานนะแม่เด้อ คันหากว่าบ่ได้เขา3ตัว2ตัวผู้ขาจะนำหางเครื่องแดนเซอร์มาลองมาล่ำให้แม่ฟัง ตรงที่ศาลของแม่ครับเอาละครับเป็นเลขอะไรครับเป็นเลข6หรือเลข9เดี๋ยวครับเนาะขอดูให้ชัดๆก่อนครับแม่ให้ตัวนี้ครับ เป็นเลข9เมื่อกี้ก็เป็นเลข9เหมือนกันเลข6กับเลข9ตัวแรกตัวที่2 4 6 9เอาละครับท่านผู้ชมครับหรือว่าจะเป็นเลขเบิ้ล466บาทครับ
499ก็ได้นะ
เป็น499ก็ได้
ค่ะ
แต่ที่เห็นขึ้นมา น่าจะเป็น469ครับหรือว่า499เนาะ
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ3ตัว2ตัวก็ได้เป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมครับมาลุ้นเลขธูปโค้งสุดท้ายครับเป็นอย่างไรคุณแม่ประนอมเลขธูปมาแล้วหรือยัง ปาด250ครับท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆครับเนาะ
มาแล้ว เลขที่อยู่ในใจแม่ฮันนี่จำได้ไหมวันนั้นพ่อเรานับพวงมาลัย5 พวงกับ2 จำได้ไหมคะ
ใช่ จำได้
มันก็อยู่ในใจแม่ฮันนี่บอกแล้วไงที่เดินไป
652 625แสดงว่าตรงกับโค้งแรกที่มาขอเลย
ใช่ใช่ จ้ะ
ที่ว่าแม่ ฮันนี่ศรีสาร สิงร่างคุณแม่ประนอมครับเพิ่นสี่ไม่สี่เมื่อไหนะครับเนาะก็คือ2552ครับปรากฏว่ามาขอธูปวันนี้ก็ได้เหมือนเดิม
ค่ะ
แสดงว่าแม่ยืนยันตัวนี้ครับก็คือ
จ้ะยืนยัน นะตัวนี้
ครับท่านผู้ชมครับ
จริงนะ
250
ก็เดินไปตรงนั้นบอกว่าแม่ให้เลขในใจเลขที่ในใจแม่ฮันนี่ศรีสารจ้ะ
250ซึ่ง50นี่ก็เกี่ยวพันกับ แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ
จ้ะ
เพราะว่า แม่ฮันนี่ศรีอีสานก็เคยพักที่โรงแรมห้อง05ที่อุบลราชธานี หลังจากได้เอาเสื้อผ้าน้องๆจะมาแสดงต่อที่ศรีสะเกษ ก็ได้โทรจองห้องครับที่โรงแรมพรหมพิมานกับห้อง05คือกันครับ ปรากฏว่าครับเลขธูปเนาะเลขธูปครับโค้งสุดท้ายครับแม่ฮันนี่ให้ก็คือ250เนาะ 250หากว่าท่านผู้ชม มักกะให้นำไปพิจารณาครับเพราะว่าบางเทือบางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนานะครับเนาะ ถ้าหากว่ามันตรงใจกับเลขท่านผู้ชมก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับเนาะมาสรุปโค้งสุดท้ายของแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับงวดประจำวันที่16เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2568ครับท่านผู้ชมครับ
ก็ตรงที่เพิ่งให้เรามาเนาะก็ตรงจริงๆวันนี้มาขอโชคลาภกับแม่ฮันนี่ศรีสารขอตรงนี้บารมีเพิ่นเปิดก็บอกว่าแม่ฮันนี่ให้เลขในใจมันจะตรงกับเลขธูปเราก็จะเป็นตรงไปเนาะก็เลขธูปตัวนี้ก็ชอบจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
แม่นองก็ชอบเลขตัวนี้นะงวดนี้
อืม
25ถ้าเราจะขึ้นแต้มลงแต้มก็ได้2662 2552 เนาะ
อืมครับ
ขอทุกคนได้แต่4250 ก็เลขห้องแม่ฮันนี่จ้ะ 250 50นี่ก็เป็นเลขห้องแม่ฮันนี่ศรีสารเนาะ
ครับเลขธูป 250 ครับ ใช่ใช่ครับ
วันที่เพิ่นเสียไปมันก็มาเช่าไอ้นั่นค่ะไอ้
โรงแรม
จ้ะแม่จ้ะนั่นแหละ
มาเช่า
วันนี้ก็ขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขและร่ำรวยขอเงินก็ได้เงินงานก็ได้งานท้ายนี้ก็คือ1เรามาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขหยิบเลขขึ้นมาก็เป็นเลข4และเลขต่อไปก็เป็นเลข4เหมือนเดิม
อืม ครับ
และเลขต่อไปก็เป็นเลข9เหมือนเดิมเนาะ
ครับ
6กับ9ก็ไปหยิบเป็นเลข6 6กับ9มันก็ตัวเดียวกันแต่แล้วก็บางทีแม่เพิ่นอยากให้เลขเบิ้ลเราหรือยังไงนะเพราะเลขออกวันพุธเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเราจะซื้อเป็นเลขแบบว่าถ้าเราจะตัดเล่นถ้าเราไม่เอาเลข0ใส่ก็ซื้อ40ถ้าเราจะตัดเป็น2ตัวก็ซื้อ44 หรือ6699ก็ได้เนาะหรือ69ก็ได้อันนี้แม่เพิ่นให้มาแบบนี้
ครับ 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 ครับ
วันนี้เรามาขอพรกับแม่ฮันนี่ศรีสารจิตใจเราก็เป็นสุขดีขอทุกคนได้แต่สิ่งดีคนมาเดินมาตรงนี้มาไหว้มากราบแม่ฮันนี่ศรีสารโอ่งตรงไหนก็ไปหยิบได้นะคะตรงบริเวณแม่ฮันนี่ศรีสารไปหยิบได้ตรงไหนก็หยิบได้ขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขเลขตัวนี้มันก็สวยจริงๆนะเพราะว่าวันนั้นแม่ฮันนี่เพิ่นก็ให้ไปแล้ว2552เนาะเพิ่นให้เลข2ตัวก็ถือว่าเพิ่นจะให้ตรงตรงก็มาตรงแก่เลขธูปอีก
ครับ ครับ สงสัยแม่จะให้หางเดียวตรงกับเลขธูปครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ โชคดีครับ ขอสรุปเป็นเลขเนาะครับเนาะเป็นเลขที่ผมมีความเชื่อว่าแม่ฮันนี่สิงร่างของแม่เพิ่นยกไม้ยกมือนะครับเนาะในขณะที่ร้องเพลงครับก็คือ250หรือว่า052ครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ครับอัศจรรย์ตรงไหนครับอัศจรรย์ตรงที่ว่าตรงกับเลขธูปแม่ฮันนี่ให้โค้งสุดท้ายครับก็คือ250ครับ50เป็นเลขที่มีความหมายนะครับเนาะเป็นเลขห้องโรงแรม ของแม่นี่ศรีอีสานก็คือห้อง05ครับท่านผู้ชมครับส่วนเลข2ตัวครับ ครับ แม่ประนอมนะครับเนาะก็ขอเป็นเลขจากปิงปองครับ เลข2ตัวที่ขอได้ครับก็คือ40ครับ เพราะว่าเธอแรกจับมาได้เป็นเลข4ตัวที่2เป็นไข่ไก่ไม่มีหมายเลขใดๆก็จึงเป็น40ส่วนเลขปิงปอง3ตัวนะครับเนาะ3ตัว 469 นะครับเนาะ 469 หรือว่า 499 เอาละครับท่านผู้ชมครับ จังไดก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ ผมก็ขออาศัยอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ ขอจงดลบันดาลนะแม่เด้อ หากว่างวดนี้เข้าแม่ ผู้ข้ากับเอฟซีก็สิได้นำชุดไหว้เครื่องไหว้ต่างๆ เอามาถวายให้กับแม่ และก็สิมาร้องเพลง และก็นำแดนเซอร์มาแสดงให้แม่ได้รับชมรับฟัง ขอให้ตรงๆนะแม่เด้อครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ จงมีโชคมีลาภครับ และก็ให้สมหวังนะครับเนาะ สมปรารถนาครับ ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ มื้อนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio พร้อมกับคุณแม่ประนอมก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ